เหลือแอปเปิลในตู้เย็นครึ่งลูกค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทำ Apple cinnamon muffin นะคะ ผสมวอลนัทค่ะ วันนี้นาราใช้น้ำเปล่าแทนนมนะคะ เพื่อที่จะได้เนื้อสัมผัสที่มัน chewy และนุ่มนะคะ ก็เลยจะใช้น้ำเปล่าแทนนมนะ นาราใช้น้ำเปล่าทั้งหมด สองส่วนสาม ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็น้ำมัน canola oil ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้นะคะ จะใช้ทั้งหมด สามส่วนสี่ ถ้วยตวงค่ะ และก็จะใช้ไข่ไก่นะคะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะ สอง ฟองค่ะ นาราใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ เก้าสิบ กรัมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตีส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมเหลวนะคะ ทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้น้ำตาลมันละลายนะคะ ไม่ต้องขึ้นฟูนะคะ แค่ให้น้ำตาลมันละลายนะคะ แล้วก็เข้ากันกับไข่ก็พอค่ะ หลังจากนั้นให้เติมส่วนผสมแห้งค่ะ นาราใช้แป้งอเนกประสงค์ที่ สองร้อยสิบ กรัม ผงฟู สอง ช้อนชาค่ะ ผงชินนามอน สอง ช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นให้คนผสมนะคะ ส่วนผสมแห้งแล้วก็ส่วนผสมเปียกให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆจนมันไม่มีเศษแป้งเหลืออยู่เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เติมแอปเปิลหั่น หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ วอลนัท ห้าสิบ กรัม แล้วก็แครนเบอร์รี่อบแห้งนะคะ ห้าสิบ กรัม ถ้าเพื่อนๆไม่มีแครนเบอร์รี่สามารถใช้ลูกเกดแทนได้ค่ะ แต่ว่าต้องแช่น้ำก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่แค่แอปเปิลกับวอลนัทก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็พักส่วนผสมของแป้ง dough ไว้นะคะ แล้วเราก็ไปทำส่วนผสมของท็อปปิ้งนะคะ หรือว่า crumble กันค่ะ ตัว crumble topping ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ สามสิบ กรัม ข้าวโอ๊ต ยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทรายแดง สิบสอง กรัม ผงชินนามอน หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชานะคะ ผงฟู หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา แล้วก็เนยนะคะ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ หรือประมาณ สี่สิบห้า กรัมนะคะ แล้วก็กลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา แล้วก็ให้เพื่อนๆขยำขยำขยำให้มันเข้ากัน ไม่ต้องให้เนยมันละลายนะคะ ให้พอมันแบบหนืดๆนิดนึงค่ะ นี่นาราใช้พิมพ์มัฟฟินตัวใหญ่นะคะ เป็นถ้วยใหญ่นะคะ ก็จะได้ทั้งหมด หก ชิ้น แต่ถ้าเพื่อนๆใช้พิมพ์เล็กก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นค่ะ นาราจะใช้วิธีการฉีดสเปรย์น้ำมันลงไปแทนการใช้กระดาษรองนะคะ เพราะว่าเสียดายเนื้อมัฟฟินค่ะ เวลาถ้าเราใช้ตัวกระดาษรองค่ะ เวลาเราอบอะค่ะ เรากินเนี่ยเค้กมันจะไปติดกับตัวกระดาษอะค่ะ มันเสียดายเนื้อเค้กเนาะ ทำแบบนี้ดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะโรยด้วยตัว crumble topping ของเรานะคะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ นาราก็จะโรยให้มันแบบว่า คือเราทำมาเท่าไหร่ก็ใช้ให้หมดนะคะ ก็ใส่ไปเยอะๆค่ะ นาราชอบเนื้อมัน crumble นิดนึงเนาะ มันก็จะแบบกรุบๆกรอบๆนะคะ มันๆค่ะ อร่อยดีค่ะ นาราชอบมัฟฟินที่มี crumble ค่ะเตาไว้ที่
ลาวอร์มเตา
หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาแล้วนะคะ แล้วก็ให้เอาเข้าอบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานาน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ก็จะได้มัฟฟินแบบนี้เลยค่ะ